สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็กลางวันแบบนี้นะคะ แดดแรงแบบนี้ไม่ลืมเลยค่ะ ที่จะทาครีมกันแดด จิ๊บก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Medileen 1 ตัวนะคะ นั่นก็คือ Medileen UV protector นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันแสงแดดโดยเฉพาะนะคะ เราก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่ากันแดดของเราเนี่ยเป็นกลุ่มของ Chemical หรือ Physical นะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดนะคะครีมกันแดดของ Medileen นะคะ แน่นอนเพราะเราเป็นเวชสำอางทางการแพทย์นะคะ เราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนั่นก็คือ Physical นะคะ กันแดด Physical เนี่ย เป็นกลุ่มของส่วนผสมที่มาทดแทนแบบ Chemical ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะนิยมใช้ Chemical กัน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็หันมาแบบใช้ Physical เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าสารที่เรียกว่าไทเทเนียมไดออกไซด์กับซิงค์ไดออกไซด์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการกันแดดได้ดี แล้วก็ไม่อมความร้อนไว้ใต้ผิวเหมือนกลุ่มของ Chemical กลุ่มของ Chemical เนี่ยเวลาที่โดนแดดมากๆหรือค่า SPF สูงๆเนี่ยมันจะอมความร้อนไว้ใต้ผิวแล้วจะค่อยๆทำลายเซลล์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นของ Medileen เนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าก่อนที่เราจะทำออกมาเนี่ยเราจะต้องเหมือนคิดค้นกับหมอด้วยนะคะว่าอะไรมันดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกส่วนผสมที่ดีที่สุดอยู่แล้วกันแดดของเราจึงอยู่ในกลุ่มของ Physical นะคะ ข้อดีของ Physical นะคะ1เลยคือสามารถทาปุ๊บแล้วออกแดดได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอ 20 นาที 2 ก็คือมันไม่วอกเพราะว่าไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยเวลาทาออกมาแล้วหน้ามันจะไม่ขาววอกๆอะค่ะ เคยเห็นครีมกันแดดที่ทาไปแล้วหน้าแบบวอกๆไหมคะ อันนั้นนะคือจะไม่เกิดขึ้นกับพวกในกลุ่มของ Physical นะคะ แล้วก็นอกจากเขาจะใส่พวกแบบแป้งเพื่อทำให้เกิดเป็น BB อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขาวได้นะคะ อันนั้นก็ต้องเว้นไว้อีกอันหนึ่ง ส่วน ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่อมความร้อนไว้ในผิวอย่างที่แจ้งนะคะ มันจะไม่ทำผิวเก็บความร้อน เซลล์ด้านล่างเราจะไม่ถูกทำลาย แล้วพอเป็นของ Medileen แล้วนะคะ เราคิดค้นมาเพื่อให้กันได้2ระดับ เราจะไม่ได้กันน้ำแบบน้ำทะเลอย่างเงี้ยนะคะ ลงไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ถ้าเล่นน้ำกรุบอย่างเงี้ยได้อยู่ เพราะว่าการที่ใช้กันแดดอย่างนั้นในทุกๆวันนะคะ มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดสิวอุดตันได้ แล้วเราจะไม่รู้เลยว่ามันมาจากกันแดด เพราะเราจะมองข้ามมันไปนึกออกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยกันแดดอันนี้คือกันเหงื่อได้ แต่ว่ากันน้ำเยอะๆไม่ได้นะคะ สามารถล้างออกได้ด้วยโฟมล้างหน้าของ Medileen เนี่ยคือใช้คู่กันไปเลยนะคะสำหรับผู้ชายเนี่ยล้างออกได้เลย และทีนี้เนี่ยกันแดดตัวเนี้ยเราก็เลยคิดค้นมานะคะ เพื่อให้มีเปปไทด์ชนิดหนึ่งเนี่ยกันเข้าไปอีกระดับหนึ่งด้านล่างนะคะ เพื่อเสริมให้เซลล์ของเราเนี่ยมันไม่ถูกทำลายจากความร้อนนะคะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยทากันแดดไม่ทั่วถึงหน้ามันจะเหี่ยวนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยความปลอดภัยยังสูงมากๆ คนท้องสามารถใช้ได้เพราะว่าตอนนี้จิ๊บก็ตั้งครรภ์อยู่นะคะ แล้วก็ใช้ตลอดเลย คนท้องนี่ยิ่งจำเป็นมากๆที่จะต้องทาครีมกันแดด เพราะว่าคนท้องเนี่ยเคยได้ยินไหมคะว่าคนท้องจะเป็นฝ้าและหน้าดำง่ายมาก ถ้าเราทาครีมกันแดดไม่ทั่วถึงไม่ดูแลผิวอย่างดีนะคะ ปัญหาตรงนี้จะโถมเข้ามาหมดเลย ต่อให้คลอดเนี่ยฝ้าก็ไม่หายนะคะ ส่วน ผู้ชายที่ทาครีมกันแดดเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าทาไปแล้วหน้ามันจะลอยมันจะวอกนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยถ้าทาก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันจะดีมาก มันจะเป็น makeup base ในตัวนะคะทำให้เราไม่ต้องทา base และรูขุมขนมันจะแบบไม่ดูกว้างๆเวลาทาครีมกันแดดของ Medileen นะคะ เพราะว่าเราคิดค้นมาว่าผู้หญิงเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยต้องแต่งหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปใช้ makeup base หลายตัวเลยใช้แค่ครีมกันแดดของ Medileen นะคะ จะไม่ทำให้แป้งหรือทุกอย่างสีเพี้ยนแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่สำคัญที่สุดเลยคือไม่อุดตัน เพราะว่าลูกค้าของ Medileen 80% เป็นผิวแบบเป็นสิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลูกค้าเป็นสิวแล้วเราเจาะครีมกันแดดมาขายเนี่ยครีมกันแดดเราจะต้องไม่กระทบกับผิวลูกค้าที่เป็นสิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกันแดดตัวนี้นะคะเป็น item ที่เหมาะกับหนุ่มๆสาวๆได้ทุกๆวันมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิ๊บไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย